สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องของน้องอุ้ยอีกจ้าฮักเด้ออีสาน ชาแนล จากที่อุ้ยบ่ได้ถ่ายทำคลิปมาหลายมื้อจ้า ตั้งแต่มื้อวันเสาร์ที่แล้วที่ลงเรื่องราวกับตลาดนัดงัวควายราคาเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังว่าตลาดนัดช่วงนี้อุ้ยบ่ขอออกไปถ่ายทำทางนอกเด้อจ้า เพราะว่าก็ป้องกันกับควายในคอกนำเนาะจ้า เพราะว่าช่วงนี้ราคามันก็ถือว่าสูงอยู่สำหรับเกษตรกร จั่งอุ้ยเป็นผู้ซื้อมาเลี้ยงนี่ อุ้ยก็ว่ามันสูงอยู่ แต่สำหรับผู้เพิ่นต้นทุนสูง เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นก็ว่าราคาพอฟังจ้ะ มันก็หลายแง่มุมมองของคนเนาะจ้ะ แต่เผอิญมื้อนี้อุ้ยก็เลยสิมาบอกสู่ฟังว่าสาเหตุหยังคืออุ้ยบ่ได้ไปถ่ายทำตลาดนัดงัวควายเนาะจ้ะ ก็คือโรคระบาดมันก็มีกันอยู่ทั่วๆ ไป ก็คือโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยล่ะจ้ะหลักๆ แต่ที่มันร้ายแรงกว่าโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็คือโรคคอบวมเนาะจ้ะ โรคคอบวมนี่ มันก็สิมักเกิดนำงัวนำควายเฮาจ้ะ จั่งอุ้ยก็ได้อ่าน ได้ฟัง ได้หูยินเพิ่นเว้ามาจั่งซี้ล่ะจ้ะ อุ้ยก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจ้ะ ถ้าอุ้ยเว้าผิดหรือเว้าบ่ถูกต้องแบบใดก็พิจารณาเด้อจ้ะ ก็ขอโทษไว้นำจ้ะ โรคคอบวมเนาะจ้ะ มันเป็นโรคระบาดที่รุนแรงจ้ะ รุนแรงสำหรับงัวและควายของเฮาจ้ะ แต่ถ้ามันระบาดรุนแรงกับสัตว์อย่างอื่นบ่นี่ มันก็น้อย น้อยกว่างัวกว่าควายเฮาจ้ะ ที่มันระบาดหนักๆ นี่ก็สิอยู่กับงัวควายจ้ะ จั่งสัตว์อื่นๆ เนี่ย ก็จั่งแกะ หมู ม้า อูฐ กวาง ช้าง จั่งซี้จ้ะ อาการของเขาสิน้อยจ้า สิบ่ค่อยเกิดกับสัตว์พวกนี้ ที่หลักๆ ก็คืองัวกับควายเฮาเนาะจ้า โรคคอบวมจ้า สำหรับที่ว่าเฮาเอิ้นกันดุๆ จ้า กับการที่ว่าลักษณะที่ว่าโรคคอบวมน่ะจ้า ของโรคคอบวมนี่ มันน่ากลัวคือหยัง หนึ่งก็คืออาการของควายเนาะจ้า มันสิมีหายใจหอบลึกเสียงดัง คอ ช่วงคอของเขาน่ะจ้า หรือช่วงหน้าน่ะจ้า มันสิบวม บวมแล้วมันสิแข็งจ้า อัตราการป่วยแล้วก็อัตราการตายเนี่ยก็ถือว่าสูงจ้า สาเหตุก็คือการแพร่ระบาดเนาะจ้า แพร่ระบาดเชื้อนี่มันแพร่ได้แบบใด หนึ่งก็คือจากการสัมผัสสิ่ง คัดหลั่งนะจ้า ก็จ้า เป็นการระบาดจากสิ่งคัดหลั่งเนาะจ้า ที่มีเชื้อโรคจ้า ที่มีเชื้อของไอ้โรคคอบวมที่ว่ามันเคยอยู่กับงัวกับควายตัวที่เคยเป็นมาแล้วนะจ้า ที่บ่ทันได้เคยรักษา บ่ทันได้เคยป้องกันมานะจ้า แล้วที่ว่ามันติดได้คือจากสาเหตุหยังเนาะจ้า ก็คือว่า หนึ่ง จากน้ำลายจ้า น้ำลาย น้ำมูก หรือสิเป็นการกินอาหารจ้า การกินอาหาร อย่างเช่นกะเป็นน้ำที่กินในถัง หรือแหล่งน้ำที่งัวควายนอนนำกัน ควายนี่ส่วนหลายนี่ มันสิกินแล้วก็ขี้ในสระเนาะจ้า ขี้ในแหล่งน้ำที่ว่ามันเคยอยู่ มันกิน มันอาบ มันก็สิขี้ มันก็สิเยี่ยวลงหั้นแม่นบ่จ้า จั่งเดิ่นหญ้า จั่งสนามหญ้าที่เฮาเอาไปเลี้ยงจั่งซี้จ้า เดิ่นกว้างๆ จั่งซี้ มันก็มีส่วนจ้า ก็คือน้ำลายเขาอาจจะติดนำยอดหญ้ายอดหยังจ้า แล้วสาเหตุที่อุ้ยบ่ไปตลาดนัดก็คือหนึ่ง อุ้ยก็บ่รู้ว่ามันสิมีมาบ่ แต่ก็เฮาบ่ฮู้เนาะจ้าว่างัวควายเฮามาจากไสแน่ อันนี้ก็ต้องขอโทษพร้อมที่พาดพิงถึงว่าตลาดนัดเนาะจ้า ก็ต้องขอโทษไว้หม่องนี้นำ ก็คือไปเฮาก็ต้องป้องกันเจ้าของพร้อมแม่นบ่ล่ะจ้า ว่าไปได้ แต่กลับมาเฮาต้องฟ้าวอาบน้ำ แบบสระผมสระเพลา ต้องทำความสะอาดเจ้าของให้ดี เพราะว่าหนึ่ง การเฮาไปสัมผัสควายงัวอยู่นำตามตลาดนัดแล้ว แล้วก็เฮาอาจสิไปเหยียบขี้เหยียบหยังที่ว่าเขาก็ มันก็ส่วนรวมแม่นบ่ล่ะจ้า นั่นล่ะจ้า สาเหตุที่ว่าอุ้ยบ่ได้ออกไปตลาดนัดเด้อจ้า จ้า แล้วอัตราการตายนี่ว่าติจ้า ก็ถือว่าสูงจ้า ของโรคระบาดนี่ ถือว่าสูงเลยจ้า การติดเชื้อหลักๆ นี่ก็คือมันกระทบอยู่กับงัวกับควายเนาะจ้า ที่ว่างัวควายบ่เคยมีภูมิคุ้มกันอีหยังมาเลย บ่เคยฉีดยาวัคซีนป้องกันโรคคอบวมมาก่อนเลย นี่แหละจ้า สาเหตุหลักๆ ของโรคคอบวมจ้า ก็สุดแท้แต่กรมปศุสัตว์เฮาเนาะจ้า เพราะว่าเฮาก็ต้องเพิ่งเพิ่นอยู่แล้วจ้า ก็เป็นวัคซีนจากกรมปศุสัตว์ล่ะจ้า จ้า วัคซีนป้องกันโรคคอบวมถ้าได้จากกรมปศุสัตว์มาก็ซ่อยได้หลายอีหลีจ้า ก็ถือว่าป้องกันได้ หลายเติบอยู่จ้าก็เฮ็ดให้คลายกังวลคลายความเป็นห่วงให้กับเกษตรกรจังผู้เฮาเลี้ยงเนาะจ้าแล้วเชื้อโรคนี่ถ้าอยู่กับบรรยากาศอึมครึม มีความชื้น เชื้อที่ว่า เป็นเชื้อที่ว่าออกจากน้ำลายหรือขี้จากเยี่ยวจากหยังของงัวควายเฮาน่ะจ้า มันสิฝังดินไว้ได้โดนเป็นเดือนเลยจ้าแต่ถ้ามีแดดเผาผลาญได้นี่ ก็บ่โดนจ้า ประมาณชั่วโมงหรือบ่ถึงชั่วโมงซ้ำถึง5 นาทีอย่างประมาณนี้มันก็ตายแล้วจ้าเชื้อโรคเพราะว่าถ้าแดดมันจังแดดมันร้อนจังซี่มันก็เผาผลาญ เชื้อโรคได้ง่ายจ้าแต่ถ้าบรรยากาศอึมครึมมีฝนตกดินชื้นแฉะนี่จ้าเชื้อโรคสิฝังดินได้โดนเป็นเดือนจ้า แต่สำหรับ คอกควายเนาะจ้าให้ใส่ปูนขาวจ้า เอาปูนขาวมาโรยในคอกควายได้จ้าปูนขาวก็ซอยฆ่าเชื้อได้คือกันจ้า
หว่านใส่คอกงัวและคอกควายจ้า
จ้าอัตราการป่วยก็สิแสดงอาการการป่วยรุนแรงฉับพลันจะตายภายใน8 ถึง 24 ชั่วโมงจะมี ไข้สูง 40 ถึง 41 องศา มีน้ำมูกไหลหายใจลำบากและมีอาการ พองบวมใต้ผิวหนัง หน้าบริเวณขากรรไกรคอหอยลามไป อัน ช่วงล่างของ คอเนาะจ้ะ แล้วก็หน้าอก บางกรณีนี่สิพบ ขาหน้าบวมหายใจลำบาก จ้ะ เนื่องจากทางเดินหายใจของเขาเนี่ยจ้ะถูกกดจ้ะ ถูกกดจ้ะแล้วก็มีง่วงท้องเสียแล้วก็ล้มนอนลงแล้วก็ ตายเนาะจ้ะ แล้ววิธีป้องกันโรคนี้จ้ะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ จ้ะฉีดยาวัคซีนฆ่าเชื้อตายจ้ะ อย่างสม่ำเสมอป้องกันโรค นี่เฮาควรป้องกันได้ ให้วัคซีนของกรมปศุสัตว์ จ้ะ ในสัตว์อายุจังงัวควายเฮาเนาะจ้ะอายุ4 เดือนจ้ะอายุ4 เดือนนี่ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอบวมได้แล้วจ้ะ แล้วกระตุ้นอีกซ้ำนี่ก็คือห่างกันประมาณ1 ถึง 3 เดือนหรืออายุของควายเนี่ยได้6 เดือนจ้ะจากนั้นก็ให้ฉีดวัคซีน ปีละครั้งเนาะจ้ะ ให้ฉีดวัคซีนปีละครั้งพอจ้ะ กับให้ว่าเฮาป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะการรักษานี่ก็คือให้ยาปฏิชีวนะจ้ะ จะมีประสิทธิภาพในการรักษา แต่ก็ต้องเป็นอาการเริ่มแรกที่บ่ทันได้ขั้นรุนแรงจ้า ถ้าขั้นรุนแรงนี่ก็คือรักษาบ่หายจ้า เป็นอาการเริ่มแรกเท่านั้นเด้จ้า ที่สิใช้ยาปฏิชีวนะจ้า ค่อยสิมีประสิทธิภาพรักษาหายได้จ้า จ้า แล้ววิธีการป้องกันนี่ก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงตัวที่เป็นแล้ว ถ้าตัวใดในคอกเฮาเป็นจั่งซี้เนาะจ้า ก็แยกเขาออกไปจ้า บ่ว่าสิเป็นคอบวมหรือปากเปื่อยเท้าเปื่อย แยกเขาออกไป แล้วก็ต้องรีบตามหมอหรือกรมปศุสัตว์โดยด่วนจ้า จ้า อีกอย่างหนึ่ง ควายที่ว่าเป็นโรคคอบวมเนาะจ้า ก็คือเกิดภาวะความเครียดจ้า ควายตัวนั้นอาจสิมีความเครียด แต่เฮาก็บ่รู้ดอกจ้าว่าเขาเครียดได้จั่งใดจ้า มีความเครียด เขาก็สิคัดหลั่งสารไอ้โรคคอบวมเนี่ยออกมาจ้า สิเป็นด้านทางน้ำมูกน้ำลายเนาะจ้า เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยง แล้วก็เบิ่งเอาจ้าว่าถ้าท่านใดบ่ทันได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอบวม ปากเปื่อย เท้าเปื่อยจ้า เฮาสามารถติดต่อได้ในที่ราชการก็คืออำเภอของเฮาจ้า ไปเลยจ้า ไปอำเภอเลย ไปหาปศุสัตว์ในอำเภอเลยจ้า สิมีทุกอำเภอ มีทุกจังหวัดจ้า แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นจ้า ถ้าคอกใดที่บ่เคยฉีดเลย หรือแม้กระทั่งโตที่ว่าเฮาไปซื้อมานี่ เฮาก็บ่ฮู้เนาะจ้าว่าเขาสิเป็นมาบ่หรือจั่งใด ก็แยกเขาไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาเขารวมกับหมู่ในคอกจ้า จ้า ไอ้ที่อุ้ยมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ ถ้าผิดพลาดประการใด อุ้ยก็ต้องขอโทษนำเด้อจ้า จ้า จ้า จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาจ้า ให้ความรู้ความคิดเห็นแบ่งปันกันมาเด้อจ้า จ้า ผ่านใต้คลิปมาได้จ้า คอมเมนต์เข้ามาจ้า มื้อนี้อุ้ยก็ต้องขอบคุณอีกเทื่อจ้า ที่ติดตามช่องของฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้อุ้ยก็ต้องลาไปก่อนจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย